อืม เอ๊ะเขียนยังไงนะ ทำยังไงดีอะเนี่ย เอ๊ะ
ทำอะไรอยู่อะฟีน่า ดูเครียดเชียว
ก็กำลังจะจดว่าต้องซื้ออะไรบ้างนะสิโอ้แต่ก็ไม่รู้จะจดยังไงเพราะว่าเขียนไม่เป็นน่ะ
เอานี่ฟีน่าเขียนหนังสือไม่เป็นหรอกเหรอเนี่ย
โอ๊ยอย่ามาล้อเลียนเขานะ ยิ่งกลุ้มใจอยู่ด้วย
<laughs> เอางี้สิ เดี๋ยวแช็คสอนให้ ไม่ยากหรอก แค่เริ่มจากท่องให้ครบ เขียนให้เป็น แค่นี้เอง
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นก็รีบๆสอนเลยสิ
ได้ แต่ก่อนอื่น แช็คอยากจะให้ฟีน่าได้รู้จักกับอักษรไทยทั้ง 44 ตัวก่อน ด้วยการไปฟังเพลงกัน
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนขึงขังคอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ล่ามทีชอกระเชยคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมครันตอประตักหุนหันทอฐานเข้ามารอทอนางมณโฑหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูขวักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุฬาท่าพยองออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต
กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ทอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนนดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา หอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก
จำได้หรือเปล่าว่ากอไก่ถึงฮอนกฮูกมีกี่ตัว
มี 44 ตัวค่ะจำได้ไม่ยากเลยมีเลข 4 ข้างหน้ากับข้างหลัง
<laughs> เก่งมากเลยฟีน่าแช็คว่าฟีน่าต้องเรียนได้เร็วแน่ๆงั้นเรามาเริ่มเขียนกันเลยนะครับ
กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน
เป็นไงบ้างฟีน่าเขียนตามทันหรือเปล่า
ก็พอเขียนได้แล้วนะโหแต่ขอเวลา2 วันเท่านั้นแหละรับรองเขียนได้หมดแน่
ดีมากครับต้องฝึกเขียนบ่อยๆถึงจะเขียนได้คล่อง แล้วฟีน่าก็ต้องฝึกเขียนให้สวยๆด้วยนะน้องๆทางบ้านก็เช่นกันนะครับ
รู้แล้วจ้า
เอาละคราวนี้พี่แช็คจะให้น้องๆทางบ้านลองคิดถึงคำต่างๆที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรที่เพิ่งเรียนมา เช่นตัวกอไก่ก็คือคำว่า กา ตัวขอไข่ก็เช่นคำว่าเขื่อนแบบเนี้ยคิดกันไว้เลยนะครับ คำที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ก็เช่นกาย เกิด กก เก่า กอด กัด คำที่ขึ้นต้นด้วยขอไข่ก็เช่น ขาย ขวด ขำ ขัน ไข่ เอาละ ไหนฟีน่าลองคิดบ้างสิคำที่ขึ้นต้นด้วยคอควายมีอะไรบ้าง
ก็มีคำว่าค้า คำ เคย คง คน ความ ได้ไหมคะ
เก่งมาก ฟีน่าต้องอ่านภาษาไทยออกเร็วๆนี้แน่เลยแช็คจะให้น้องๆทางบ้านลองคิดบ้างดีกว่า คำที่ขึ้นต้นด้วยงองูและจอจานก็แล้วกัน ลองคิดมาสัก5คำนะครับ ระหว่างนี้เราไปพักร้องเพลงกันก่อนแล้วมาดูซิว่าจะคิดคำไหนได้บ้างไปกันเลยครับ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆ งข้ามฟ้างองูใจกล้าจอจานใจดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซล่ามทีชอกระเชยคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมครันตอประตักหุนหันทอฐานเข้ามารองทอนางมณโฑหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูขวักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองฮอนกฮูกตาโต
โห สนุกจังเลย จำกอไก่ถึงฮอนกฮูกเกือบได้หมดแล้ว
คำถามที่แช็คทิ้งไว้เมื่อกี้เนี่ยคือให้น้องๆลองคิดคำที่ขึ้นต้นด้วยงองูและจอจาน ฟีน่าคิดคำอะไรได้บ้างล่ะ
ก็มีคำว่า ง่าย งาม งง งุ่มง่าม เงา ส่วนจอจานก็มี จืด จอด จาม เจอ และก็ใจค่ะ
โอ้โห เก่งมากเลยครับ คราวนี้เรามาดูวิธีเขียนอักษรตัวต่อไปกันเลยครับ
ทอมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุ ง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ผอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา
เมื่อกี้นี้เราฝึกเขียนตัวอักษรไปกี่ตัวครับ
เมื่อกี้นี้เราฝึกไปทั้งหมด16ตัวค่ะ ไม่ต้องมาหลอกให้หลงกลหรอกนะฟีน่าจำได้
ใช่แล้วครับ คราวนี้ให้น้องๆทางบ้านลองคิดคำที่ขึ้นต้นด้วยดอเด็กตอเต่าทอทหารนอหนูบอใบไม้และปอปลามาสัก5คำนะครับ ให้เวลาคิดสักครู่ ส่วนฟีน่าก็คิดคำที่ขึ้นต้นด้วยผอพึ่งพอพานฟอฟันลองคิดสิครับ
ก็น่าจะมีคำว่า คำที่ขึ้นต้นด้วยผอพึ่งก็มีคำว่า ผี ไผ่ ผ้า ผ่า ผม ส่วนคำที่ขึ้นต้นด้วยพอพานก็คือคำว่า พาน พี่ เพื่อน พัก พระ และคำที่ขึ้นต้นด้วยฟอฟันก็มีคำว่า ไฟ ฟืน ฟู ฟางข้าว ฟื้น
เก่งมากครับ คิดเร็วจริงๆเลย เอาละเมื่อกี้นี้พี่ให้การบ้านน้องๆไว้มาดูซิว่าคิดได้แค่ไหน
ฟีน่าก็คิดได้หลายคำนะคะ มาดูซิว่าน้องๆทางบ้านน่ะจะคิดเหมือนฟีน่าหรือเปล่า คำที่ขึ้นต้นด้วยดอเด็กก็คือคำว่า ด่าง ดึก ดัน ดับ ดาว ส่วนคำที่ขึ้นต้นด้วยตอเต่ามีคำว่า ต่าง ตัก ตาย ไต ตึก คำที่ขึ้นต้นด้วยทอทหารมีคำว่า ท้าทาย ที่ ท้าย ทักท้วง ทิ้ง และคำขึ้นต้นด้วยนอหนูก็คือ นิ่ง น้ำ นอก เน่า นั่ง ส่วนคำที่ขึ้นต้นด้วยบอใบไม้คือคำว่า บวก ใบ บอก เบื่อ บูด และก็มาถึงคำที่ขึ้นต้นด้วยปอปลา ก็คือคำว่า เปลือก ปลอก ป้อน ไป และก็ปาก ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ แล้วยังมีคำอื่นอีกมากมายเลย น้องๆทางบ้านลองคิดคำอื่นดูอีกนะครับ ตอนนี้ได้เวลาฝึกเขียนตัวอักษรกันต่อแล้ว คือตัวมอม้าถึงฮอนกฮูก ไปกันเลยครับ
มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก สุดท้ายก็เขียนตัวอักษรครบทั้ง 44 ตัวแล้ว
ใช่แล้วครับ คราวนี้เรามาคิดคำต่างๆที่ขึ้นต้นด้วยมอม้ากันดีกว่านะ
ฟีน่าว่าน่าจะมีคำว่า มะระ แม่ ไม้ มอง มืด ได้ไหมคะแช็ค
โอ้เยี่ยมเลย ส่วนคำที่ขึ้นต้นด้วยยอยักษ์ล่ะ มีคำว่าอะไรบ้าง
ก็น่าจะมีคำว่า ยาก ยืด เยอะ ยาว หรือว่ายิงก็ได้
เอาละอักษรที่เหลือให้น้องๆทางบ้านคิดบ้างดีกว่า น้องๆทางบ้านช่วยพี่แช็คคิดคำจากอักษรรอเรือลอลิงวอแหวนและออ่างมาสัก5คำนะครับ ไปพักฟังเพลงกันอีกรอบแล้วมาดูกันว่าจะได้คำอะไรบ้าง
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนขึงขังคอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใจดีชอชิงตี ดังชอช้างวิ่งหนีซอโซล่ามทีชอกระเชยคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมครันทอประตักหุนหันทอฐานเข้ามารอ ทอนางมณโฑหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบก